ไล่ไล่ไล่ โอ้กลางบุญกรุ๊ป โอ้ย้ายบ่ออีกแล้วครับ <laughs> โอ้ย้ายมาก็เจอดินเปียกอีกแล้ว หาบ่อยากครับพี่น้อง ทุกวันนี้เริ่มหาบ่อยากเริ่มวิ่งไกลไปเรื่อยครับ แต่ราคาวิ่งก็ไม่ได้แพงอะไรครับ เอา สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ขึ้นบ่อครับวันนี้ โอ้ เสะกระบะมือพองเลยแหละดินแบบนี้ สวัสดีไปยังทีมงานครับ รถเยอะจัด น่าจะประมาณ10เกือบ10คันนั่นแหละ รอบนี้วิ่งไกลครับ โอ้โหทางออกเนิดๆเลยครับ อยู่กับเจ้า SM ครับ SM ไม่ใช่บุรีนะครับ เฮ้ยนั่นอะไรนะ <laughs> บุรีอะไรนะ ยี่ห้ออะไร ยังไม่ได้แบกเท่าไหร่นะครับ ทางออกนี่ค่อนข้างจะฝุ่นเยอะเลย วันนี้ก็เล่นบ่อเก่านะครับรู้สึกจะมีทีมอื่นมาขุดไว้อยู่ครับ อาจจะงานหมดก็เลยทิ้งบ่อไปนะครับ มา คันต่อไปครับ อันนี้เพิ่งจะกินข้าวเสร็จโอ้ มอใหญ่มอใหญ่ กระดาษไส้กระดาษไส้ โอ้ดินนี้ก็ได้ไม่เยอะหรอกนี่มาเก็บบอให้เขาเฉยๆ เอาให้เป็นรูปสระเฉยๆ น่าจะต้องได้ย้ายอีก แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย ย้ายบ่อยก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ย้ายบ่อเนี่ย นี่น่าจะเปิดเอาดินเปียกออกให้หมดเสร็จก็น่าจะล้วงสุดบูมเลยครับ ไป เจ้ยเย่ ฝุ่นเต็มคาราเบลเลย อ่ะ 84โอ้ เสียงโหดแท้ ปล่อยเกียร์ว่างหลายเลยลูกแม่ <laughs> หยอกหยอกไม่แนะนำครับ โอ้ใส่กระบะด้วยลูกแม่ โอ้ เต็มเลย มีติ๊กเกอร์ดินด่วนด้วยไม่ธรรมดา นี่ของขลังของขลังครับ เจอด่านชิดซ้ายเลยครับ <laughs> อ้าวรถรอยังไม่ลงนะครับรถรอ เสียแฟรงค์ โอ้ย มัน ถมงานเหมานี่ลำบากเลยนะดินแบบนี้นี่จะขึ้นเทชั้นสองนี่ยากนะนี่ต้องเทไว้ด้านข้างนะ ดินแบบนี้ต้องเทข้างอย่างเดียวอ่ะ ห้ามเทตรงกลางเด็ดขาดเลยครับ เวลาเก็บงานชั้นสองนี่อันตรายครับจมแน่นอนครับ โอ้นี่ถ้าฝนมาก็ยุ่งเหมือนกันนะ จัดหนักหน่อยคันนี้นะ เอาเสมอจงอางไปเลย เหมือนไม่มีหม้อพักเลยกันเนี่ย มาลูกเพ่ โอ้มันกันชนฟูโซ่หรือเปล่าครับ คันนี้ โอ้โหเมฆฝนมาแล้ว สมอเงิน โอ้คันนี้อู่ชายใหญ่ด้วยนี่ รถอู่ชายใหญ่ ใช่หรือเปล่า ข้างหลังเขียนชายใหญ่ครับ โอ้มีเป็นมันกันชนฟูโซ่เลยครับโอ้ สวยอยู่นะ สมอเงิน ใส่กันชนฟูโซ่ ดูแปลกตาดีครับ เข้าทรงอยู่นะ ดินข้างล่างใช้ได้เลยครับ งานเหมานี่ถ้าดินแบบ คือดินแบบยังไง มันจะมีดินที่ถมแล้วขึ้นถมแล้วแบบขาดทุน <laughs> บอกไม่ถูกพูดไม่ถูกนะครับ คือถ้าดินที่ถมขึ้นนี่ต้องเป็นดินที่แบบก้อนๆนะ มันจะฟูๆเลยนะ หนูลองคอมเมนต์มาครับดินแบบไหนถมได้ราคาถม แล้วไม่ขาดทุนนะ โอ้ โอ้ เฟืองได้ครับคันนี้เฟืองช้าครับ ขึ้นนืดนืดนืดเลย เอ้า ไปไหนลูกพี่ ขึ้นไปเอาไม้แซะดินหรือเปล่าจุ้ย อ๋อ ไม่ขึ้นมาเอาดินข้างบนนะ ดูครับเมฆฝนครับนี่ ทำไมคันนี้เอาดินข้างบนเอ้ยขึ้นอยู่ข้างบนไม่ลงล่าง น่าจะไปเทงานข้างนอกหรือเปล่า โอ้ ทั้งลมทั้งร้อนเลยครับ วันนี้อากาศแย่มาก ควบคุม control โดยอาจารย์ตั้มครับอาจารย์ตั้ม อาชีพขับแมคโครนี่ ผมว่าอยู่ได้เลยนะวันหนึ่งมีแต่วันละ700-800เลยนะ เดือนหนึ่งก็ หลายหมื่น 20,000 ไหม โอ้นั่นเต็มคาราเบลเลยครับ นี่ถ้าใส่ขนาดเนี้ย ไม่น่าจะขาดทุนหรอก อ้าว คันนี้ก็เอาข้างล่างเหรอ รถเสียแฟรงค์ครับ8 น็อต โอ้โหอยู่ข้างหลังนี่ เจอความร้อนของเครื่องยนต์นี่ ไม่ไหว น่าจะเอาดินแห้งไปปูทาง หรือเปล่า ถามก่อนทำไมไม่ลงล่าง เสีย ทำไมไม่ลงล่าง ทำไมไม่ลงล่างอ่ะสวัสดีครับ
พอดีจะเอาดินแห้งไปปูตรงแปลงนะครับ
อ๋อปูทาง
ใช่ครับปูทาง
โอ้ครับ ปูทาง มารอบหน้าน่าจะได้ลงล่างครับ นี่มัน10 ล้อชัดๆ ไป นี่อยากได้บังโคลนอย่างนี้เนี่ย น่าจะทนดีนะ โอ้เต็มคาราเบล อ๋อ นี่มารอชมตัวแรงครับผม KS โอ้ฝนลงแน่นอนครับ น่าจะหมกเม็ดครับคันนี้ นี่แปลงใส่กองแก้ว2ตัวเลยครับ จัดหนักให้ชมหน่อยเอาเสมอจงอางเลยลูกแปะ ต้องไปเอามุมนู้นครับ เก็บมาจากนู้นให้จบเลย ฝังตัวได้ครับฝังตัวลงลึกได้ครับ ฝังตัวสัก1 เม็ดแล้วก็ล้วงลงไปลึกเลย ได้ดินอีกเยอะครับ อ้าว โอ้ NPR โดนแซงซะงั้น อ๋อ โอ้โหไม่ธรรมดาครับ เอามาแล้วครับ NPR สุดหล่อ รอบช้าหรือเปล่าเนี่ยลุงเพ่โดนแซงไปหลายคันเลยครับ มาดูเดก้านะครับจะรอดหรือจะร่วงครับทางใหม่ บรรยากาศก็ครึมๆครับฝั่งนู้น ฝั่งนู้นดินแดงครับ โอ้ โอ้โห สายเงียบครับ เงียบจัด โอ้น่าจะจอดแซะดินครับกระบะสะอาดมาก อันนี้ปูกระบะมาใหม่นะพื้นใหม่ ยังไม่บุบเลยครับ อากาศร้อนแบบนี้ต้องแบบ น้ำเย็นๆนะครับ น้ำปั่นเย็นๆเฮ้ย ดูดแล้วชื่นใจ อาชีพขายน้ำขายดีครับช่วงนี้ ร้าน ขาย น้ำปั่นร้านขายกาแฟนี่ขายดิบขายดีครับ แต่หน้าหนาวก็จะขายยากหน่อย อาชีพขายน้ำ หน้าร้อนนี่ยังไงก็ขายได้ครับ ผมยังจอดซื้อเลยครับ ไป ประมาณนี้ครับ